เปิดโพสต์แรกจ้าวลู่ซือหลังแลนดิ้งรู้เลยคิดถึงไทยแค่ไหน แลนดิ้งถึงประเทศไทยแล้วเรียบร้อยสำหรับจ้าวลู่ซือ นางเอกดาวรุ่งแดนมังกรที่เตรียมตัวมาร่วมงาน วี ที วี Always More สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังเท้าเหยียบสนามบินสุวรรณภูมิปุ๊บก็มีแฟนๆไปรอต้อนรับอย่างอบอุ่นเนืองแน่น จ้าวลู่ซือยังคงความน่ารักเป็นกันเองทักทายแฟนๆ ด้วยรอยยิ้มสดใสจริงใจ เท่านั้นไม่พอหลังถึงที่พักแล้ว จ้าวลู่ซือยังมาโพสต์อัปเดตเวยป๋อให้แฟนๆชาวไทยได้ปลื้มปริ่มหัวใจอีกด้วยค่ะ น่ารักนิสัยดีแบบนี้นี่เองไม่แปลกใจจริงๆ ที่ไปไหนก็มีแต่คนรักและพร้อม support เต็มไปหมดค่ะ